สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้จัดทำบ้านให้ลูกนกของเรานะคะ นี่ค่ะ เรามีลูกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นลูกนกค่ะ แล้วก็มีหลานด้วยอีกสองตัวนะคะ เพราะว่าเคยเห็นไข่ของนกแล้วค่ะ มีอยู่สองฟองนะคะ ตอนนี้ก็เลยจัดเต็มให้เลยนะคะ เหมือนแบบว่าอยู่ที่ป่าเขาลำเนาไพรเลยนะคะ ก็วันนี้ซื้อต้นนี้มาเพิ่มนะคะ ปกติ ห้าสิบ บาทนะคะ คนขายบอกว่าขาย ห้าสิบ บาท เราก็ใช้คนละครึ่งไปก็จ่ายไป ยี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้คือกระถางนี้ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ต้นนี้หม่ำซื้อมาประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้เขาขาย เอ่อ เอ่อ อันละ สามสิบ บาท แต่ว่าแหม่มซื้อมาสองอัน คุณป้าเขาก็เลยลดให้สองอันเนี่ย ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ แหม่มซื้อมาตรงซอยไมยราบเนี่ยขายแค่ แปดสิบ บาท แต่ว่าร้านต้นไม้ทั่วๆไปนะคะ ที่แหม่มเคยเห็นเนี่ยขายต้นละ สองร้อยแปดสิบ เลยนะคะ แต่นี่แหม่มซื้อที่ซอยไมยราบเนี่ยแค่ แปดสิบ บาท นี่ค่ะ ซื้อมาสองต้นนะคะ ต้นนี้ก็ แปดสิบ บาทเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ ทำไมกระถางไม่เหมือนกันนะคะ มีต้นเล็กต้นใหญ่ ส่วนต้นนี้นะคะ มันไม่แน่ใจเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ต้นนี้นะคะ มาพร้อมกับ เอ่อ กากมะพร้าวด้วยนะคะ ต้นนี้เราซื้อมาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่เป็นกระถางสีดำ แล้วก็พี่นัทก็เลยไปซื้อกระถางใหม่ทุกอย่าง ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท กระถางนี้สวยมากเลย เป็นลายแบบเหมือนมังกรอะไรแบบนี้นะคะ มีภาษาจีนค่ะ อันนี้เราซื้อมาเนี่ยกระถางละ สามสิบห้า บาทนะคะ ก็ได้ต้นไม้ที่สวยงาม แล้วก็มีความชุ่มชื้นมากๆเลย ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าเป็นคริสต์มาสสีชมพูค่ะ แหม่มซื้อมานะคะ ไม่มีกระถางนะคะ กระถางก็เอากระถางของต้น เอ่อ ต้นซ้ายมือเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ เป็นกระถางสีดำ ต้นคริสต์มาสเนี้ยซื้อมาต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็คือให้ห้องของเรามีสีสันที่สวยงามนะคะ เป็นสีชมพูซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่กับเรากี่เดือนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบต้นไม้แบบที่ร่วงราไปในอนาคตนะคะ ก็ไม่เป็นไรช่วงนี้ เอ่อ ให้ความสวยงามกับเราไปก่อนนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นที่เรามองว่าเป็นต้นด่างนะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าต้นอะไรนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาครั้งแรกเลย ซื้อมาที่ หกสิบ บาทนะคะ ก็ร้านคุณป้าที่อยู่หน้าเซเว่นในซอยไมยราบ คือป้าเขาขายถูกนะคะ เป็นรถเข็นเล็กๆนะคะ แล้วเขาก็เอามาขายนะคะ อ่า ก็คือขายที่ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน แหม่มก็ซื้อมาที่ หกสิบ บาทนะคะ ปกติร้านอื่นๆที่แหม่มเคยเห็นนะคะ สอง ร้อยแปดสิบ นะคะ อย่างวันนี้ไปดูต้นไม้มาเนี่ยก็ สองร้อยแปดสิบ นะ ต้นละ สองร้อยแปดสิบ เนี่ยเขาขายกันน่ะ แต่ว่านี้คุณป้าในซอย ซอยมายาลาบนะ ขายแค่ หกสิบ บาทเนี่ย ต้นละ หกสิบ นะคะ ต้นใหญ่เลยค่ะ พร้อมกระถางด้วยนะคะ ส่วนต้นบอนนะคะ ต้นบอนสีนะคะ เพื่อนๆ ต้นบอนสีนี้ก็ซื้อมากระถางละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ สีบอนสวยงามเลยนะคะ ซื้อมากระถางละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ใช้คนละครึ่งก็เหลือ ยี่สิบห้า บาท ก็เท่ากับซื้อกระถางละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะซื้อมา หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเขาเรียกว่าต้นแบบเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อนี้ก็เหมือนกันเลยต้นละ ห้าสิบ บาท แล้วแหม่มก็ซื้อมาก็ห้า เอ่อ เขาเรียกอะไรจ่ายคนละครึ่งไปก็เหลือต้นละ ยี่สิบห้า บาทเช่นเดียวกัน นี่นะคะ เป็นต้นไม้คนละครึ่งนะคะ ต้นนี้เหมือนกัน แบบไม่แน่ใจเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ เพื่อนๆแบบลืมไปหมดแล้วแม่ค้าเขาบอกมา อันนี้เป็นต้นไม้ที่แบบว่าแหม่มเคยเห็นที่มสว แล้วก็แบบสวยมากๆที่เคยถ่ายคลิปมาให้ดูอะค่ะ อันนี้ก็ขายอยู่ประมาณ ห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ก็ใช้คนละครึ่งก็เหลือ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นคุณนายตื่นสายเลย ซื้อมาแรกๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่ว่าจะมาขยายแบบหลายๆกระถางอะค่ะ อันนี้ดินมันก็จะเป็นประมาณนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ ซื้อมากระถางละประมาณ ห้าสิบ บาทมั้งคะ ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็เอามาขยายแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เอามาขยายแบบหลายๆกระถางเนาะ เนี่ยค่ะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เยอะไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ ได้หลายกระถางเลยนะคะ เป็นกระถางเล็กๆอะค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ขยายกระถางแบบเยอะมากๆเลยนะคะ จนพอขยายแบบเต็มที่แล้วนะคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ พี่นัทก็มาบอกว่า เนี่ยมา มาดูอะไรเร็วนะคะ ก็คือมีลูกนกนะคะ มาอาศัยอยู่ที่ต้น เอ่อ กระถาง กระถางต้นคุณนายตื่นสายของแหม่มนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูสินะคะ ก็เขาก็อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขากำลังแบบฟัก ฟักหรือเปล่า เพราะว่ามีไข่อยู่สองฟอง คือวันนั้นน่ะแบบมาถ่ายรูป แล้วคราวเนี้ยเขาก็แบบว่าเหมือนตกใจอะไรเงี้ย แบบแบบถ่ายใกล้เกินไปมั้งคะ ก็เลยบิน บินหนีออกไป แล้วก็เลยแบบเห็นไข่มีอยู่สองฟองนะคะ ก็ตอนนี้น่าจะคุ้นชินกันแล้ว ไม่น่าจะบินหนีแล้วนะคะ เนาะ อันนี้เรามีลูก ลูกแล้ว แล้วก็มีหลานด้วยสองคนนะคะ สองตัว มีหลานสองตัวนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เนี่ยเป็น เอ่อ ต้นคุณนายตื่นสายทั้งหมดเลย เพื่อนๆดูสิ สวยงามไหมเอ่ย นี่นะคะ มีเป็นสิบสิบกระถางเลย ตอนแรกเนี่ย ต้นกระถางพวกนี้นะคะ เพื่อนๆ มันเป็นกระถางที่แบบซื้อมาใส่ต้นกุหลาบหนูนะคะ ซื้อมาใส่ต้นกุหลาบหนู แล้วกุหลาบหนูเนี่ย ได้ชื่นชมความ อ่า ความสวยงาม ได้ชื่นชมความสวยงามอยู่ประมาณแค่ ไม่กี่วันเองนะคะเพื่อนๆ มันก็โรยราตายไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ กุ- กุหลาบหนูนี่แบบโรยราแบบหายไปหมดเลย เหี่ยวแห้งไปหมดเลยนะคะ มันก็เลยเหลือแต่กระถางที่ว่างเปล่านะคะ มันก็เลยแบบเอ๊ะเราจะปลูกต้นไม้อะไรดีที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ เพราะว่าเราซื้อต้นคุณนายตื่นสายมาเนี่ยนะคะ เพื่อนๆซื้อมาสี่กระถางกระถางละประมาณห้าสิบบาทละมั้งจำไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ แล้วแบบก็เอามาแบบว่าเด็ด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 นะคะ เด็ดแล้วก็มาขยายแบบกระถางเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เนี่ยก็ได้หลายๆกระถางนะคะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีต้นไม้ที่สวยงามที่จำนวนเยอะแต่ว่าใช้งบไม่เยอะนะคะ ใช้งบน้อย ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นแคคตัสนะคะ ปลูกนานมากนะคะ เอ่อ ต้นเล็กๆซ้ายมือนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเนี่ยกลมๆเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้นะคะจะบอกว่าแบบว่ามากกว่า สามสี่ ปีแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมากกว่า สามสี่ ปีแล้ว เพราะว่าต้นเนี้ยแหม่มเคยถ่ายรูปแล้วก็มีดอกด้วยนะคะ นานแล้วหลายปีแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ เขาก็โรยราเนาะ ดอกก็หายไป ไม่แน่ใจว่าเกิดจากแบบแหม่มรดน้ำมัน เอ่อ รดน้ำเยอะไปหรือเปล่า ก็เหลือต้นเรียวๆเล็กๆนิดเดียวเอง พอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เขาก็ เอ่อ เกือบจะพลีชีพแล้ว เขาก็เลยแบบเป็นต้นเล็กๆอ่ะ กลมๆ ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ก็ยังอยู่กับเราค่ะ แล้วก็ส่วนต้นอื่นๆ อันนี้พี่นัทซื้อมาเพิ่มนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้พี่นัททำหักไปเมื่อกี้อีก แล้วก็อันนี้ต้นใหญ่นะคะ ใหญ่สุดเนาะ โอเค แล้ววันนี้พี่นัทก็ซื้อดินของแคคตัสอะมาใส่นะคะ แล้วเขาก็ปลูกใหม่ ก็เอาดินเก่าๆอะมาใส่ต้นไม้แทนนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นแคคตัสที่ที่ได้ดินใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อพารีวิว รีวิวให้ดูว่าต้นไม้ของแหม่มอะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราทำทำสวนให้กับลูกของเราด้วยค่ะ เป็นลูกนกนะคะ นี่ค่ะ เราทำสวนให้ลูกใหม่นะคะ วันนี้จัดเต็มเลยค่ะ เหมือนอยู่ในเอ่อป่าเขานะคะ แล้วก็เขาจะได้มีความรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ พี่นัทบอกว่าเดี๋ยวพี่นัทเนี่ยจะไปซื้อปลาหางนกยูงมาเลี้ยงดีกว่านะคะ ซึ่งพี่นัทบอกว่าเดี๋ยวจะมาเลี้ยงตรงนี้นะคะ ซ้ายมือ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อแบบอาจจะไปซื้อเป็นแบบว่าเอ่อบัวดีกว่า ซื้อซื้อบัวสักสักกระถางหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาต้นเอ่อเอาอะไรนะ เอาปลาหางนกยูงมาปล่อยนะคะ เราก็จะได้มีปลาอีกนะคะ ไม่แน่ใจว่าลูกของเรานะคะ จะไปจิกปลาหรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ทราบเลยนะคะ ก็อย่าไปทำอันตรายนะคะ ถ้าเกิดเอ่อเราซื้อมาแล้วเนาะ โอเค เพื่อนๆขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปรีวิวเอ่อต้นไม้ค่ะ ทำยังไงนะคะ ที่จะทำให้ห้องพักของเราเนี่ยมีสีสันแล้วก็มีความสดชื่นนะคะ อันนี้แหม่มก็ขอนำเสนอเลยนะคะว่าเราลงทุนแบบประหยัดนะคะ ไม่ได้จ่ายเยอะค่ะ ก็จ่ายคนละครึ่งบ้าง แล้วก็ซื้อต้นไม้ที่ขยายขยายได้หลายๆกระถาง